สวัสดีค่ะแฟนเพจนะคะจาก Facebook Fanpage ออู๋ครูจีน และแฟนๆจากช่อง YouTube Channel เรียนจีนกับออูสำหรับในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้นะคะ 10 คำจีนน่ารู้นะคะบวกประโยคของคำว่าบ้าน ซึ่งคำว่าบ้านในภาษาจีนก็คือคำคำนี้นะคะ อันนี้ครูได้ใส่นะคะที่ลักษณะการเขียนอักษรมาให้ด้วยนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เรียนนะคะคำว่าบ้านหรือว่าเจียตัวนี้นะคะมี10คำน่ารู้อะไรบ้างและสามารถทำมาแต่งเป็นประโยคได้ประโยคอะไรบ้างนะคะเราไปเรียนรู้พร้อมกันได้เลยค่ะ สำหรับคำศัพท์แรกนะคะของคำว่าเจียจ่างก็คือคำคำนี้นะคะจะออกเสียงว่า เจียจางเจียจางความหมายคือผู้ปกครองนะคะ เจียจางผู้ปกครองอาจจะหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะหรือว่าคุณปู่คุณย่าก็ได้ที่เป็นผู้ปกครองของเรานะคะในประโยคตัวอย่างนะคะนั่นก็คือ这是家长的书面同意这是家长的书面同意ความหมายคือนี่คือหนังสือยินยอมของผู้ปกครองนะคะ这是家长的书面同意นี่คือหนังสือยินยอมของผู้ปกครองคราวนี้เรามาดูคำศัพท์กันนะคะคำศัพท์คำแรกคือคำว่าเจอแปลว่านี้นะคะชื่อเป็นคือใช่เจียจ๋าก็คือ ผู้ปกครองเตอะแปลว่าของชูเมียนตัวนี้หมายถึงลายลักษณ์อักษรหรือถ้าพูดเป็นในลักษณะที่เข้าใจง่ายขึ้นก็คือมันเหมือนกับว่าหนังสือนะคะหรือว่าข้อความหรือเอกสารนะคะทงอี้ก็คือการยินยอมหรือการเห็นด้วยเพราะฉะนั้น这是家长的书面同意จึงมีความหมายว่านี่คือหนังสือยินยอมของผู้ปกครองคราวนี้เราถัดไปเลยนะคะ สำหรับนะคะคำศัพท์ที่สองคือคำนี้ออกเสียงว่า家庭家庭ความหมายคือครอบครัวนะคะ家庭ครอบครัวประโยคตัวอย่างคือ社会的基本单位是家庭社会的基本单位是家庭ความหมายก็คือหน่วยพื้นฐานของสังคมคือครอบครัวนะคะคราวนี้เรามาดูคำศัพท์กันนะคะคำศัพท์คำแรกคือคำว่าเช่อหุยตัวนี้หมายถึงสังคมค่ะเตอะแปลว่าของนะคะ จีเปินตัวนี้หมายถึงพื้นฐานค่ะจีเปินนะคะพื้นฐานตันเว่ยหมายถึงหน่วยนะคะหน่วยเพราะนั้นจีเปินตันเว่ยก็คือหน่วยพื้นฐานนั่นเองชื่อเป็นคือใช่家庭ก็คือครอบครัว อีกครั้งนะคะ社会的基本单位是家庭ความหมายคือหน่วยพื้นฐานของสังคมคือครอบครัว เอาละค่ะ เราไปดูคำต่อไปกันเลยนะคะ เรามาดูคำที่3กันต่อนะคะ คำนั้นก็คือคำว่า เจียวู่ เจียวู่ ความหมายก็คืองานบ้านนะคะ ก็คือปัดกวาดเช็ดถู ถูบ้าน ทำกับข้าว ซักผ้ารีดผ้า ทั้งหมดนี้แหละค่ะ คือเจียวู่นะคะ ตัวอย่างประโยค他们轮流做家务了。他们轮流做家务了。ความหมายก็คือ ถึงตาพวกเขาทำงานบ้านแล้ว คราวนี้เรามาดูคำศัพท์กันนะคะ他们ก็คือพวกเขา ลุ้นหลิวก็คือถึงคราวหรือถึงตา หรือถึงทีของเขาแล้วจั่วแปลว่าทำนะคะ เจียวู่ก็คืองานบ้าน เลอะก็คือแล้วนะคะ他们轮流做家务了ถึงตาพวกเขาทำงานบ้านแล้ว เรามาดูคำถัดไปนะคะ เรามาดูคำศัพท์ที่4ค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า เจียฉาน เจียฉาน ความหมายคือทรัพย์สินของครอบครัว เจียฉาน ทรัพย์สินของครอบครัว ตัวอย่างประโยค这个独生子继承了家产。这个独生子继承了家产ความหมายคือ ลูกคนเดียวของครอบครัวนี้นะคะ ได้รับช่วงทรัพย์สินของครอบครัวนะคะ คราวนี้เรามาดูคำศัพท์กัน เจ้อแปลว่านี้ เก้อเป็นลักษณะนามนะคะ ของคำว่าตูเซิงจือก็คือลูกนะคะ ที่เป็นคนเดียวนะคะ ตัวนี้เป็นลักษณะนามนะคะจี้เฉิงก็คือหมายความว่าได้รับช่วงหรือสืบทอดนั่นเอง เลอะแปลว่าแล้วนะคะ เจี้ยฉานก็คือทรัพย์สินของครอบครัว这个独生子继承了家产ลูกคนเดียวของครอบครัวนี้ได้รับช่วงทรัพย์สินของครอบครัวนะคะ คราวนี้เราไปดูคำถัดไปค่ะ คำที่5นะคะ คำนี้ก็คือคำว่าเจียตี เจียตี ทรัพย์สินที่สะสมของครอบครัวนะคะ หรือของบ้านนั่นเอง เจียตี ทรัพย์สินที่สะสมของบ้านนะคะ เรามาดูกันนะคะ ประโยคตัวอย่างคือ他们的家底不多他们的家底不多ความหมายคือ ทรัพย์สินที่สะสมในบ้านเขามีไม่มาก他们的家底不多ทรัพย์สินที่สะสมในบ้านเขามีไม่มาก เรามาดูคำศัพท์กันนะคะ他们แปลว่าพวกเขา เตแปลว่าของ家底ก็คือ ทรัพย์สินที่สะสมในบ้านของเขานะคะ ปู้แปลว่าไม่ ตัวแปลว่ามากนะคะ เพราะฉะนั้นปู้ตัวก็คือมีไม่มาก他们的家底不多ทรัพย์สินที่สะสมในบ้านเขามีไม่มาก เรามาดูคำศัพท์ที่ 6 ของเรากันต่อนะคะ คำนี้คำว่า家具家具ความหมายคือเฟอร์นิเจอร์หรือเครื่องเรือน家具เฟอร์นิเจอร์หรือเครื่องเรือน ตัวอย่างประโยคนะคะ屋里所有的家具都搬走了。屋里所有的家具都搬走了。ความหมายก็คือเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดในห้องย้ายออกไปแล้ว家里所有的家具都搬走了。เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดในห้องย้ายออกไปแล้ว ดูคำศัพท์กันนะคะคำว่านะคะ屋里ก็คือในห้องนั่นเองนะคะ所有ก็คือทั้งหมดที่มีนะคะ的แปลว่าของ家具แปลว่าเฟอร์นิเจอร์หรือเครื่องเรือน都ก็คือทั้งหมดนี่นะคะ 搬ก็คือย้าย走搬走ก็คือย้ายออกไปนะคะ了ก็คือแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ屋里所有的家具都搬走了จึงมีความหมายว่าเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดในห้องย้ายออกไปแล้ว เอาละค่ะ เรามาดูนะคะคำถัดไปของเรากันค่ะ คำนี้ก็คือคำว่า家乡家乡ความหมายคือบ้านเกิดค่ะ家乡บ้านเกิด เรามาดูตัวอย่างประโยค我家乡的环境很好。我家乡的环境很好。ความหมายคือสิ่งแวดล้อมที่บ้านเกิดของฉันดีมาก我家乡的环境很好。สิ่งแวดล้อมที่บ้านเกิดของฉันดีมาก เรามาดูคำศัพท์กันนะคะ我แปลว่าฉัน家乡ก็คืออะไรคะ บ้านเกิด我家乡ก็คือบ้านเกิดของฉัน อันนี้สามารถละคำว่าเตอะที่แปลว่าของไปได้นะคะ เตอะตัวนี้แปลว่าของหวานจิ้งก็คือหมายความว่าสภาวะสิ่งแวดล้อมทั้งหลายแหละเหินแปลว่ามากเห่าแปลว่าดีเหินเห่าก็คือดีมากนะคะ我家乡的环境很好สิ่งแวดล้อมที่บ้านเกิดของฉันดีมาก ถัดมานะคะก็คือคำถัดไปค่ะ เรามาดูคำถัดมานะคะคำนี้น่าจะเป็นคำที่ 8 คำศัพท์คำนี้ออกเสียงว่าเจียเจ้า เจียเจ้าความหมายคือเรียนหรือสอนที่บ้านเจียเจ้านะคะตัวอย่างประโยคของครู他们都是家教老师他们都是家教老师ความหมายก็คือพวกเขาทั้งหมดเป็นคุณครูสอนตามบ้านโอเคนะคะ他们มาดูคำศัพท์ก่อนค่ะ他们ก็คือพวกเขาจะเห็นว่าตรงนี้นะคะ หมายความว่าพวกเธอทั้งหมดนะคะเป็นเพศหญิงทั้งหมดนะคะโตแปลว่าทั้งหมดนะคะชื่อเป็นคือใช่เจียเจ้าก็คือสอนที่บ้าน เหล่าชื่อก็คือเป็นไงคะ คุณครูนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ他们都是家教老师ก็คือพวกเธอทั้งหมดเป็นคุณครูสอนตามบ้านค่ะ ถัดไปนะคะเรามาดูคำที่ 9 ค่ะ คำที่ 9 ของเราคำนี้ออกเสียงว่า 家口家口ความหมายคือสมาชิกนะคะในครอบครัวหรือคนในครอบครัวนั่นเอง ตัวอย่างประโยค他是我家口人他是我家口人ความหมายคือเขาเป็นสมาชิกในครอบครัวของฉันนะคะ คราวนี้เรามาดูคำศัพท์ถ้าตัวนี้นะคะก็คือเขาที่เป็นผู้ชายนะคะจะแตกต่างกับเขาที่เป็นผู้หญิงก็คือด้านหน้าตรงนี้นะคะต่อไปชื่อเป็นคือใช่วอแปลว่าฉันนะคะเจียโขนะคะก็คือสมาชิกนะคะหรือคนในครอบครัวใส่คำว่าเหยียนเข้าไปอีกทีนะคะเป็นการเน้นนะคะ他是我家口人เขาเป็นสมาชิกในครอบครัวของฉันโอเคนะคะมาดูคำถัดไปค่ะ เรามาถึงนะคะคำศัพท์สุดท้ายของคำว่าเจียแล้วนะคะคำนี้ออกเสียงว่าเจียเจียฮู้ฮู้นะคะเจียเจียฮู้ฮู้ความหมายคือแต่ละบ้านหรือทุกๆบ้านแปลได้สองอย่างนะคะเจียเจียฮู้ฮู้หมายถึงแต่ละบ้านหรือทุกๆบ้านตัวอย่างประโยค家家户户都充满欢笑家家户户都充满欢笑ความหมายคือทุกๆบ้านล้วนเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เรามาดูคำศัพท์กันค่ะเจียเจียฮู้ฮู้หมายถึงแต่ละบ้านหรือทุกๆบ้านก็ได้นะคะอันนี้แปลได้สองอย่างโต้แปลว่าทั้งหมด คำว่าชงหมานแปลว่าเต็มไปด้วยนะคะฮวนมาจากคำว่าฮวนหญิงนะคะก็คือยินดีปรีดานะคะเซี่ยวตัวนี้หมายถึงรอยยิ้มเพราะฉะนั้นนะคะเจียเจียฮู้ฮู้โตชงหมันฮวนเซี่ยวจึงมีความหมายว่าทุกบ้านนะคะทุกๆบ้าน ล้วนเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะและทั้งหมดนี้คือนะคะตัวอย่างแล้วก็คำของคำว่าเจียที่ครูนำมาให้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะหวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ได้ที่ช่องทางของ Facebook Fanpage ออู๋ครูจีนแล้วอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งได้ที่ช่องทางของ YouTube Channel เรียนจีนกับออูเพื่อรับความรู้สาระดีๆที่จะมีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ今天的课就结束了，谢谢大家，再见。ขอบคุณมากนะคะทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ